เป็นไงน้อง เจ็บขาเหรอเจ็บตั้งแต่ยกไหนครับ
ใช่
เป็นไงผลการชกออกมาแบบนี้เสียดายไหม
เสียดาย
เรามั่นใจไหมยกห้าเรา
ก็มั่นใจครับ
อาวุธไหนบ้างที่เรามั่นใจว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับการชูมือ
แข้งซ้ายครับ
ยกห้าพยายามทำแล้ว
แตกเลย
แตกด้วย
เสียตลกแตก
คิดว่าถ้าไม่แตกลูกนั้นเราคิดว่าเราน่าจะผ่านไหม
ครับ
พอเวลาแตกปุ๊บราคามันก็ข้ามฝั่งไปเลย
ใช่ครับ
โดนตั้งแต่ยกไหน
ยกสองยกสาม
ประมาณยกสาม เกมมาชกวันนี้พอใจไหม
ไม่เท่าไหร่ครับ
จุดไหนเลยที่ต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไขครับน้อง